สวัสดีค่ะ พบกับช่องจุ๋มจัง ชาแนล นะคะ วันนี้จะพามาดู อ่าข้าเจ้าปลูก อันข้าวโพดข้าวโพดสาลี เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขั้นตอนกันนะคะ ตามไปค่ะ นี่ข้าเจ้าเอาน้ำลงก่อนที่สิปลูกอะจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนกำลังไล่ปลูกกัน นี่แล้วจ้ะเพื่อนจะเอา ข้าวโพด นี่ นี่นะคะ สวยงาม เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนนะจ้าว่าเพิ่นใช้เวลาระยะเวลาในการเพาะจากมือเนาะ
ก็เป็นพ่อบาท
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
จ้า
วันนี้มา เบิ่งขั้นตอนสัมภาษณ์ โอ้ยห้อยหมา <laughs> ห้อยห้อยหมาวันนี้
ห้อยหมา ห้อยหมา
อ๋อ อันต้นกล้าเนียนใช้เวลาจากมือจ้านี่ จากมือจังสีเพาะได้
จะมือเจ็ดมือบ่ สองอาทิตย์
อันนี้ต้นกล้าสองอาทิตย์นะคะ นี่ คืบหนึ่ง พร้อมปลูกเลย
จ้า
ลาบัดที่นี่ หลุมหนึ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะมีคนซักหลุมไหมจ้าแม่นบ่จ้าซักหลุมแม่นบ่
ไม่ได้ซักดำไปเลย
บ่ได้ซัก กะเอาเลยแม่นบ่
แม่นปักไปเลย
โอ้ เพิ่นวางเพิ่นเพิ่นสิวางกะระยะห่างระยะจ้าเสร็จแล้วกะ จะมีอีกแผนกหนึ่งก็คือ เพิ่นสิเสียบตามที่อั่น เพิ่นวางไว้ นี่ไง ระวังหน้ามืดนะคะ <laughs> ระวังหน้ามืด <laughs> นี่
โอ้ยมันแห้ง
แล้วแต่สิวางแม่นบ่จ้าว่าอันต้นหนึ่งหรือสองต้นจ้า
กาเอา
กะเอาคันต้นงามกะ
กาเอา
ใส่สองบ่
ได้สอง
อ๋อมันมันมันหลุมละสองต้นอยู่แล้ว
แม่น
โอ้ต้นกล้าสองสัปดาห์นะคะ อันนี้
หลุมหนึ่งต่อกิโลครึ่ง
หลุมหลุมหลุมหนึ่งได้
กิโลครึ่งสองฝัก
ประมาณกิโลครึ่ง ถ้ามันงามกับสองกิโลเหรอ
หลุมหนึ่งถ้ามีผลผลิตออกมามันจะได้โลครึ่ง
แม่น
สองต้นเนี่ยมันจะได้ประมาณ สองฝัก
เอาสองฝักเท่านั้น
อ๋อ
เอาต้นละฝัก
เอาต้นละฝักเท่านั้นคันนอกเหนือจากนั้น
บ่เอา
การเลือกเอาอันหน่วยใหญ่ที่สุดในฝักกันแหละ
แม่น
แล้วตอนที่อันเฮาอัน ตอนที่มันขึ้นหลายกว่านั้นเฮาจำเป็นต้องเอาออกบ่จ้าฮึกันแล้วแต่มันสิขึ้น
นี่เสียมาพี่
พอต้องสองต้นเท่านั้น
เอาสองต้นถ้ามีสามเขาก็เอาออก
อ๋อหันเฮามีสามหันมีสามฝักเฮาก็เอาออก
แม่น
โอ้
ให้เอาต้นละฝักเอาเหลือไว้ต้นละฝัก
ให้เหลือต้นละฝัก โอ้
จังค่อยงาม
จ้า
มันแห้งไปแล้วยังไปปลูกคุณอยู่ให้ไป
หมากเต็มดี
จ้า
ปลูกมาพี่
โอ้หมากจังเต็ม
ถ้าต้นละหลายฝักหมากบ่เต็ม
เอาละสองฝักนี่มันได้โลหรือโลครึ่งมานี่
ในบ่เต็ม ประมาณโลครึ่ง
สองฝักนี่ได้โล
โลครึ่งถึงสองโลนะ
หลุมหนึ่งได้โลครึ่ง
โลครึ่งนี่ล่ะส่วนมาก
โลห้าขีดหรือสี่ขีด
โอ้หลุมหนึ่งสอง
ต่อหลุม
สองอ๋อสองฝักจะได้โลครึ่งโอ้
เจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ดสิบห้าวันเก็บ
ได้
ไร่หนึ่งมันจะได้สองตันครึ่ง
ผลผลิตได้ ไร่หนึ่งได้สองตันครึ่งว้าวตอนนี้ราคาไร่หนึ่งก็จะอยู่ตอนนี้เพิ่นขายโลละสิบบาทเนาะย้ำได้หลายสุดแม่นบ่จ้าคือโลละเท่าใด
สิบบาทสิบบาท
โลสิบบาทเดี๋ยวนี้โลละเจ็ดบาท
ตอนนี้โลละเจ็ดบาทเขาต้องปลูก
ตามราคาตลาด
จ้าตามราคาตลาดโอ
มือ้ขึ้นมือลง
จ้าโอ้ระวังหน้ามืดเด้อจ้า <laughs> เบิ่งเด้อ
อ้าวอ้าวมาแม่
โอ้ นู่นอีกแผนกหนึ่งค่ะคือแบ่ง
มาเล่นตมที่มา
แล้วอัน โลนึงนี่สิได้อันต้นกล้าประมาณเท่าไหร่จ้าได้ได้ได้จักกันโลไร่ละ
สี่สิบถาดโลนึง
โลนึงได้สี่สิบถาดโอ
ป้ระมาณไร่หนึ่ง
โลละไร
ที่ถาดก็ได้ไรนึง
แมน
อ๋อ
ไรหนึ่งโลนึงอ่ะล่ะโลนึงอ่ะล่ะไร
จ้า
เม็ดพันโลนึงได้โล
หนึ่ง
จ้าเม็ดพันธุ์โลนึงได้ต้นกล้าหนึ่งไร่หรือถ้าเราเพาะนะคะจะได้สี่สิบถาดตอนนี้ราคากำลังแรงก็คือตันละโลละสิบบาทนะคะที่ที่เขาเจ้าได้ห้าบาทเอ้ยต้องสิบบาทสิบเอ็ดบาทแล้วก็บางมื้อเก้าบาทเจ็ดบาทตามตลาดของแต่ละมื้อจ้ะ
นึง ได้สองดำนา สูงสุดก็สิบสองบาทเท่านั้น
สูงสุดสิบสองบาทอันนี้มื้อนี้ปลูกจากไรจ้ะประมาณจากไรนี่
ไร่เดียว
เฮ้ยนี่ไรเดียววะนี่
ไร่เดียวบ่
ไล่ไปไล่สองไล่หนึ่งงาน
ปลายปลายอยู่หวะปลายน้อยๆ
ไรปลายปลายหน่อยๆอ๋อ
ยี่สิบแผง
ดีนะอากาศมื้อนี้ดีจ้ะบ่ร้อน <laughs> เออเจ็ดสิบห้าวันเพิ่นขึ้นน้ำมื้ออันจักจักมื้อเทื่อจ้าว่าที่นี่ปัญญามันให้อาให้น้ำ
อาทิตย์บ่หึฮอดอาทิตย์บ่
สองอาทิตย์สองอาทิตย์ต่อครั้ง
สองอาทิตย์เติมเชื่อหวะ
สองอาทิตย์หนึ่งครั้งแล้วได้ฉีดยาอ่าได้ใช้อ่ามีกำจัดวัชพืชอะไรไหมคะ
อืม
บ่ง
มันจะมีหนอน
อ๋อมันจะมีบง
หน้าร้อนจะมีหนอน
หน้าร้อนจะมีหนอน
ก็ฉีดเลย
อ๋อ จั่งได้
ถ้าบ่ฉีดมันจะจ่อจ่อยอดมันผลผลิตไม่ได้ครับเป้า
กำจัดวัชพืช อ๋อ ถ้าบ่ฉีดบ้งมันจะเจาะยอด ผลผลิตจะบ่ได้ตามเป้าตามแผนที่เราวางไว้อะจ้ะ อันนี้คือเจ้าของไร่แค่คนเดียวแหละ แต่เพิ่นมาซอยกัน ช่วยกันนะคะ เพิ่นเพิ่นทำไร่ข้าวโพดทุกคนแหละ แล้วทีเนี้ย มื้อนี้ซอยเจ้านี่ มื้ออื่นซอยเจ้าหน้าจั่งซี้แหมจ้ะ คือเหมือนกิเอาแรงเอาแรงกัน
ประหยัดต้นทุนลงมาอีก
บ่ได้จ้าง ก็คือกิจกรรมลงแขกก็ยังมีให้เห็นตามแถวบ้านนะจ้ะ จุ๋มเข้าใจว่าต้องใช้ไม้สักบ่ต้องดอกคือวางกะเอาแล้วก็มาเสียบ
บ่น้ำใช้ร่องมันแล้วก็ดำเลย
เอาน้ำใส่ร่อง
ไม่เห็นประจำพูดจากระยะ
จ้า
ขนาดนี้
นี่เอาน้ำใส่ร่องนี่
ที่อั่น สวนเฮามันเป็นที่ราบมันบ่คือจะสวนไอ้แถวไอ้เมืองเลยเขาเป็นภู
อ๋อ
เดี๋ยวคนเราเขาจะหยอด
ส่วนภูเขาซักลงเอาคนละพื้นที่
อ๋อ ดินงามขนาดเลยเนาะนี่
อืมแต่ดินราบนี่เขาเฮ็ดจังซี่มันค่อยได้ผล
อ๋อ จ้า
แต่ดินนั้นภูเขามันต้องได้ไปไปซักลง
ถ้าดินภูเขาได้ซักได้ซักเอา แต่ของเรา
ว่าเขาปลูก
แถบหนองคายมันเป็นดินราบอะจ้ะ ก็คือวางแล้วก็กะระยะเอาแล้วก็เพิ่นก็มาอั่นดำต่อจากต่อต่อกันเลย นี่ล่ะ
ระยะปลูกประมาณถาดหนึ่งถาดหนึ่งมันกว้างประมาณจากสี่สิบเซนนี่แหละเจ็ดสิบเซนนี่แหละ
อ๋อ จ้า
ระยะกว้างของมันระยะห่าง
ระยะกว้างสี่สิบเซนก็ไม้บรรทัดกว่าเป๊ะอีหลีตัวนี้เบิ่งออกเลยว่าสี่สิบเซน
นี่แหละ ผู้ที่บ่เคยปลูกนี่ก็ถาดว่างที่ก็ปลูก
อ๋อ
ตามถาดนี้
ช่วงช่วงช่วงแรกๆอาจจะเอาถาดวางแล้วก็กะตามระยะของถาดต่อหนึ่งหลุม
นี่นี่นี่ตามแผงมันนี่
ผันเพิ่นเชี่ยวชาญแล้วเพิ่นก็วางเป๊ะวางเลย อืมเป๊ะอีหลีอะสี่สิบเซนจริงๆ บวกลบนิดหน่อย บ่เกินสองชั่วโมงแม่นบ่จ้านี่
อืม
บ่เกินสองชั่วโมงเสร็จไร่เศษไร่กว่าๆแล้วอันหม้องแดดกับหม้องร่มนี่มันมีผลอิหยังบ่จ้ะ
มีผลบ่อยากมันบ่อยากใหญ่
มี มัน มันมันนั่น
คันร่มหลายมันบ่อยากใหญ่ข้าวโพดมันมักแดดแม่นบ่จ้ะ
งานมากเหรอ
ถ้าติดโฮมหลาย
อืม
ฝักมันก็จะแก่ซ่า
ติดร่มหลายผักฝักมันก็แก่ช้าอ๋อ
แม่น มันยังสีอ่อนอยู่หั่นล่ะบ่ทันหมู่
จ้า
มันเป็นพืช
จ้า
หมู่แก่แล้วหมู่ได้หักแล้วมันก็ยังเขียวอยู่ยังอั่นยังบ่บ่แก่หั้นนะ
อ๋อ จ้า
อ่อน
ถาดหนึ่งนี่มีจักหลุมนี่
ร้อย ร้อยหาหลุมอ่ะ
อ๋อร้อยห้าหลุม ถ้าหลุมละสองก็ สองร้อยสองร้อยเม็ดต่อถาด เปอร์เซ็นต์การออกนี่จักเปอร์เซ็นต์จ้ะ เปอร์เซ็นต์การออกเม็ดแต่ละยี่ห้อ แต่ส่วนมากคันยี่ห้อเดียวกันมันก็จะออกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่จ้ะ ออกออกออกเม็ดออก
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ เบิ่งแล้วมันก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันออกคู่ กำลังสวยเลย สองสัปดาห์ อยู่ไกลกันก็บ่ได้เว้ากันเนาะจ้ะวันนี้ <laughs> ตามไปค่ะ ตามไปเพื่อนจะเอา เอา อ๋อ นี่ อ้อ ไล่เศษ อืม นี่ละจ้ะ กิจกรรมของหมู่บ้านของแต่ละบ้านที่เขาเจ้าจะเฮ็ด คือ บ่ได้ว่างบ่ค่อยได้ว่างบ่ค่อยได้ว่างอะจ้ะ คือหานู่นหานี่มาเฮ็ดเดี๋ยวเขาเจ้าปลูกข้าวโพดแล้วเขาเจ้าก็ไปปลูกผักต่อจั่งซี้แหมจ้ะ มันมีอะไรให้ทำเยอะบางทีอยู่บ้านน่ะ ถ้ามีที่น่ะ มาเลย <laughs> มาลอง มาลองอยู่เบิ่งจ้ะ บ่ได้ว่างดอก มีกิจกรรมให้เฮ็ดตลอด
ยายแดงเกลียดเลยเจ้ายายดวง เจ้ากินยาว่าเขย่าขวดบ่เจ้า
<laughs>
พวกข่อยเหม็นน้
อืม
ใส่บ่ล่าง
ต้องหาตัวช่วย จับไว้ เดี๋ยวหน้ามืดแม่นบ่จ้ะ <laughs> อ๋อ
โดนว่าหอยก็ได้
ม่วนม่วน
หอยแช่โดนบ่แก่ที่เทียนะ
ทางนี้ก็ เอาน้ำขึ้น สูบน้ำ ใส่หลุมก่อนปลูก สองสัปดาห์จังบัดที่นี่ก็สองอาทิตย์จังให้ มาเอาน้ำให้อีกเทื่อหนึ่งจ้ะ นี่ ตีคูสวยๆ นอนเลย บ่เกินสองชั่วโมงจ้ะ กิจกรรมมื้อนี้ก็แล้ว เขาเจ้าทางนี้เขาเจ้าช่วยกันดีจ้ะ อืม อันนี้เอาน้ำโอเค งั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้จุ๋มจังด้วย ชาแนล ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ